ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สองร้อยสิบหก ต้องเป็นเมเรดิตแน่นอนที่มาเจอแทนเนอร์ก่อนหน้า มาเดลีนรู้ดีแต่เธอไม่คิดว่าเจเรมี่เองก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน เขาเชื่อในตัวเมเรดิตจนตาบอดมาโดยตลอด มันเป็นเพราะเขาให้ท้ายเมเรดิตครั้งแล้วครั้งเล่าจนทำให้เธอเจ็บลึกมาก่อน หากเขาต้องการปกปิดเรื่องที่เมเรดิตทำจริงๆเหตุใดเขาจึงพยายามเป็นพิเศษโดยการขอให้มาเดลีนแกล้งทำเป็นว่าเธอเป็นใครในตอนนั้นเพื่อสืบหาข้อเท็จจริงจากแทนเนอร์ด้วย มาเดลีนคิดว่าเจเรมี่จะกลับทันทีแต่เธอไม่คิดว่าเขาจะตามเธอไปถึงที่ประตูอพาร์ตเมนต์ ขอเข้าไปนั่งข้างในหน่อยได้ไหมเจเรมี่พูดออกมาเบาๆอย่างร้องขอ นี่ก็ดึกมากแล้วมาเดลีนต้องการปฏิเสธคำขอนั้นแต่เธอเหลือบไปเห็นมือที่มีเลือดชุ่มออกมาอย่างน่ากลัวในตอนนี้เธอตัดสินใจเปิดประตูเพื่อให้เขาเข้าไปเชิญ เธอไม่คิดว่าเธอจะรู้สึกแย่เมื่อเห็นเขาเจ็บเธอแค่อยากได้ข้อมูลบางอย่างจากเขาเท่านั้น มาเดลีนนำชุดปฐมพยาบาลออกมาเธอมองเห็นชายคนนั้นนั่งเหม่ออยู่บนโซฟาเธอเดินเข้าไปหาเขาในเวลาต่อมา เจเรมี่ลดมือลงทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟานุ่มอย่างอ่อนแรงระหว่างคิ้วของเขาดูมีความเศร้าโศกอย่างมากเขาดูหดหู่ในเวลาเดียวกัน มาเดลีนไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำเธอเพียงแค่หยิบสำลีชุบแอลกอฮอล์ออกมาอย่างเงียบๆเธอทำแผลที่หลังมือของเจเรมี่จากนั้นก็เอาผ้าก๊อซมาพันเบาๆรอบแผลนั่น ผมไม่เคยเชื่อใจในตัวเธอเลย จู่ๆเจเรมี่ก็พูดประโยคนั้น การเคลื่อนไหวของมาเดลีนหยุดชะงักลงเล็กน้อยจากนั้นเธอถามเขาด้วยรอยยิ้มสงบนิ่งคุณวิทแมนคุณกำลังพูดถึงใครแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเจเรมี่หัวเราะเบาๆหลังจากที่เธอถาม มันดูเหมือนว่าเขากำลังพูดกับตัวเองฉันไม่ได้คิดว่าเธอทำมันจริงๆนะฉันเชื่อใจเธอทั้งหมดตอนนี้ มาเดลีนเข้าใจแล้วว่าเขากำลังพูดถึงตัวตนในอดีตของเธอในประโยคก่อนหน้านี้และตอนนี้กำลังพูดถึงเมเรดิทอร์ยูนั่นเอง โอ้เจเรมี่ยังมีหลายสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงสิ่งที่คุณได้เห็นเป็นเพียงบางส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งมันก็แค่เสี้ยวเดียวบนใบหน้าจอมปลอมของเมเรดิตเท่านั้นแหละ มาเดลีนช้อนดวงตาคู่สวยของเธอมองอย่างใจเย็นเธอเอ่ยถามเขาอย่างรู้ทันคุณวิทแมนนี่คุณหมายความว่าเรื่องที่ภรรยาเก่าของคุณที่ลักพาตัวลูกชายของคุณไปคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นผู้ร้ายตัวจริงเป็นเพราะแบบนั้นคุณเองเลยไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมล่ะ เจเรมี่ตกใจเมื่อได้ยินเธอถาม ดวงตาเรียวอันแสนแวววาวของเขากลายเป็นดูซึมๆเล็กน้อยดวงตาที่ใสสะอาดของเธอจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งมันกำลังคาดคั้นเขารู้สึกอึกอัก เจเรมี่ยกมือขึ้นมาช้าๆไม่กี่อึดใจต่อมาปลายนิ้วอุ่นของเขาสัมผัสแก้มอันบอบบางของมาเดลีนขณะที่เขากระดกลูกกระเดือกสองสามครั้งจนไปรวมเป็นก้อนในลำคอ ผมขอโทษ จู่ๆเขาก็พูดสองคำนี้ออกมาเสียงของเขาต่ำและมีเสน่ห์มากแต่มันแหบและแห้งมากเช่นกัน มาเดลีนยิ้มอยู่ตลอดเวลาแต่เธอไม่สามารถควบคุมปฏิกิริยาที่ตกตะลึงของเธอได้ในขณะนี้ ดูเหมือนเธอจะเห็นแสงบางอย่างที่กระพริบผ่านดวงตาของเขาในวินาทีต่อมาเขากางแขนและดึงเธอเข้าไปกอดเธออย่างแน่นในอ้อมกอดลมหายใจอุ่นๆเป่ารดใบหูเธอ ผมขอโทษ เธอได้ยินคำขอโทษจากเขาอีกครั้งเจเรมี่กอดเธอแน่นขึ้นกว่าเดิมในขณะที่กลิ่นกายเขารายล้อมเธออย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น มือของมาเดลีนห้อยตกลงอยู่ข้างลำตัวเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ชั่วขณะนี้ เธอบอกไม่ได้เลยว่าเจเรมี่กำลังขอโทษใครในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเธอในปัจจุบันหรือว่าจะเป็นตัวเธอในอดีต คลิก ทันใดนั้นเสียงประตูดังขึ้นอย่างแจ่มแจ้ง มาเดลีนดึงสติของเธอกลับมาในทันทีในขณะที่ชายคนนั้นเดินเข้ามาจากประตู เธอรีบผลักเจเรมี่ออกไป คุณวิทแมนคุณควรกลับไปเดี๋ยวนี้คู่หมั้นของฉันอยู่ที่หน้าประตู บทที่สองร้อยสิบเจ็ด หลังเสียงมาเดลีนจบลงอ้อมกอดของเจเรมี่กลายเป็นความว่างเปล่า ความรู้สึกอ้างว้างไม่มีทีสิ้นสุดเข้าครอบงำหัวใจเขาชั่วขณะเขาดูเหมือนเพิ่งกลับมาจากทางที่หลง หากมองไปยังใบหน้าที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้เจเรมี่รู้ดีว่าเขาเสียความเย็นชาไปหมดเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ เขาแสดงให้เธอเห็นถึงด้านของความหดหู่และมืดมนของเขาที่ไม่มีใครรู้ยิ่งไปกว่านั้นเขายังกระหายที่จะกอดเธอมาก แม้กระทั่งอยากปรารถนาให้เธอรู้สึกเห็นใจเขาและกอดเขากลับแน่นๆเป็นการปลอบโยน นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อน แต่เขารู้ดีว่าเขาเป็นแบบนี้ได้เพราะใบหน้านี้เท่านั้น ใบหน้านี้ที่เกือบจะเหมือนกันกับเธอในตอนนั้น เอานี่คุณไม่ได้บอกว่าจะมาถึงพรุ่งนี้หรือไงกันคะทำไมคุณกลับมากะทันหันจังละมาเดลีนทำให้เจเรมี่กลับมารู้สึกตัวด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงของเธอ จากนั้นเขายังคิดถึงบางสิ่งและจำสิ่งที่เธอเพิ่งพูดได้ว่าคู่มั่นของฉันอยู่ที่หน้าประตู คู่มั่น ที่บ้านมีแขกเหรอเขาได้ยินเสียงผู้ชาย เจเรมี่ขมวดคิ้วแม้ว่าเสียงนี้จะไม่คุ้นเคยอะไรมากแต่ก็ไม่แปลกเท่าไหร่สำหรับเขา แต่ทว่าหากเจ้าของเสียงนี้เป็นคู่มั่นของวิลล่าหลักก็นั่นคงทำให้เขาตกใจมาก นั่นเจเรมี่หรอ เมื่อเจเรมี่เงยหน้าขึ้นและจ้องไปยังต้นทางของเสียงนั้นและเสียงได้ดังขึ้นอีกครั้ง เฟลิเป้วิทแมนซึ่งสวมสูทสีดำเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆฝนยังคงตกหนักอยู่ข้างนอกและไหล่ของเขาจึงเต็มไปด้วยหยาดฝนแต่นั่นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อท่าทางที่สง่างามและความเป็นสุภาพบุรุษโดยรวมของเขาเลย ดวงตาสีดำเรียวทั้งสองคู่สบกันแบบไม่ละสายตา ดวงตาของเจเรมี่มืดมิดและดิ่งลึกเหมือนน้ำในบรรยากาศที่เงียบสงบอย่างเห็นได้ชัด แต่ในขณะนี้คลื่นใต้น้ำกำลังพุ่งออกมาจากดวงตาเจเรมี่อย่างเงียบๆราวกับควันดินปืนที่มองไม่เห็น นี่นายจริงๆด้วยงั้นหรอเจเรมี่ลุกขึ้นยืนช้า ฮ่าฮ่า เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วมาเดลีนยิ้มจางๆและเดินไปข้างลำตัวเฟลิเป้ขณะที่จับแขนของเขาอย่างเป็นธรรมชาติที่แสดงออกถึงความรักใคร่ คุณวิทแมนผู้ชายคนนี้คือคู่หมั้นของฉันเองเฟลิเป้ วิทแมน เธอแนะนำเขาด้วยรอยยิ้มก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่อ่อนโยนของเฟลิเป้ คุณเพิ่งเรียกชื่อคุณวิทแมนว่าเจเรมี่หรือพวกคุณรู้จักกันมาก่อนหรอคะไม่สิคุณทั้งคู่ใช้นามสกุลเดียวกัน เจเรมี่เป็นหลานชายที่ฉันเคยพูดกับเธอก่อนหน้านี้เฟลิเป้เอื้อนเอ่ยริมฝีปากเพื่อตอบอย่างไม่เร่งรีบเสียงของเขาอ่อนโยนราวยามค่ำคืนที่อยู่นอกหน้าต่างดังเล็ดลอดเข้ามาในหูเธออย่างเงียบๆราวกับน้ำที่อ่อนโยน มาเดลีนดูประหลาดใจจากนั้นเธอยิ้มออกมาอาจแสดงว่าคุณวิทแมนเป็นหลานชายของคุณเธอถอนหายใจตั้งแต่ฉันมาถึงเกลนเดลเพื่อนคนเดียวที่ฉันรู้จักก็คือคุณวิทแมนนี่แหละ ช่างโชคดีเฟลิเป้ยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะมองไปที่เจเรมี่ที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำถ้างั้นเจเรมี่ขอบคุณที่ดูแลวิล่ามาตลอดนะ หลังจากที่เขาพูดจบประโยคเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในอากาศที่เงียบงัน เจเรมี่เดินเข้าไปหาเฟลิเป้ทั้งคู่สูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรพวกเขามีระดับความสูงที่ไล่เลี่ยกันเมื่อเผชิญหน้าและด้วยรูปลักษณ์ของพวกเขามันก็ยากที่จะตัดสินว่าใครดูเหนือกว่า แต่เมื่อเทียบกับความมั่นใจในตัวเองของเจเรมี่แล้วเฟลิเป้แสดงอารมณ์ที่ค่อนข้างสง่างามและเป็นสุภาพบุรุษมากกว่า สายตาจ้องมองที่มีจุดประสงค์ของเจเรมี่สะบั้นไปทั่วใบหน้าของเฟลิเป้และในที่สุดสายตานั้นกวาดมายังใบหน้าที่มีรอยยิ้มขนาดเท่าฝ่ามือของมาเดลีน เขาเป็นคู่หมั้นของคุณจิจิจิเหรอเขามองไปที่มาเดลีนก่อนจะเอ่ยถาม มาเดลีนพยักหน้าโดยไม่ต้องคิดอะไรแน่นอนเขาจะเป็นตัวปลอมได้ไงกัน อาหะเจเรมี่ยิ้มอย่างประชดประชันผู้หญิงที่หน้าเหมือนอดีตภรรยาของฉันจะกลายมาเป็นน้าสะใภ้ของฉันในอนาคตงั้นสินะ เจเรมี่เฟลิเป้เอ่ยชื่อเขาอย่างใจเย็นฉันรู้ว่าวิล่าและมาเดลีนมีหน้าตาที่เหมือนกัน แต่พวกเขาสองคนต่างกันอย่างสิ้นเชิงฉันหวังว่านายคงจะไม่จินตนาการถึงสิ่งต่างๆหรอกนะ มันยากนะสำหรับฉันที่จะให้ไม่จินตนาการถึงสิ่งพวกนั้นเจเรมี่มองไปที่มาเดลีนด้วยรอยยิ้มมีเลสไน เขาเดินไปข้างๆของมาเดลีนหลังจากที่เขาพูดประโยคพวกนั้นเขาก้มหน้าลงทันทีลมหายใจอุ่นๆลอดผ่านหูของมาเดลีน จู่ๆฉันก็รู้สึกตั้งหน้าตั้งตาที่จะเจอกับเธอครั้งต่อไปแทบไม่ไหวแล้วคุณวีล่า พร้อมกับคำพูดที่ค่อนข้างติดตลกและลึกซึ้งของเขามือมาเดลีนที่จับแขนของเฟลิเป้ไว้ถูกบีบแน่นขึ้นขึ้นทีละนิ้ว ความอึกอัดใจของมาเดลีนแสดงออกมาจนเฟลิเป้รู้สึกได้เขายกมือขึ้นมาแตะไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรให้กังวลเขาปลอบประโลมด้วยน้ำเสียงที่เชื่องช้าและนุ่มนวลอย่างใจเย็น ไม่นานเจเรมี่ได้เดินจากไป หลังจากประตูปิดลงมาเดลีนก็ทิ้งการตั้งท่าโต้ตอบและเฝ้าระวังของเธอลง เธอรีบดึงมือออกจากแขนของเฟลิเป้เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับสายตากลมสีดำที่ยิ้มแย้มและอ่อนโยนของเขาความไม่สบายใจและความวิตกกังวลในใจของเธอดูเหมือนจะหายไปทันที ช่างดีเหลือเกินที่คุณกลับมาแล้วเธอยิ้มตาของเธอกระพริบแวววับด้วยความขอบคุณอย่างหาคำเปรียบไม่ได้มันช่างน่าปิดยินดีที่เขากลับมาทันเวลา เฟลิเป้ยกมือขึ้นรวบผมยาวของมาเดลีนทัดหูมันเป็นการกระทำที่กำกวมมากแต่เขากลับทำเมื่อเขาเป็นผู้ทำมันกลับดูเป็นธรรมชาติและน่าหลงใหลมาก ฉันได้เห็นข่าวทั้งหมดในช่วงนี้แล้วล่ะและเธอทำมันได้ดีมาก บทที่สองร้อยสิบแปด มาเดลีนส่ายหัวฉันยังจัดการกับมันได้ไม่ดีนักมิฉะนั้นเขาคงจะไม่สงสัยฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเป็นอดีตภรรยาโง่เง่าของเขาหรือเปล่า มาเดลีนเกิดอารมณ์ขมขื่นเมื่อเธอพูดคำว่าอดีตภรรยาแต่เธอยิ้มให้เฟลิเป้อย่างแผ่วเบา ไม่ต้องกังวลกับฉันหรอกน่าฉันไม่ใช่มาเดลีนครอฟอร์ดที่โง่และดักดานคนนั้นอีกต่อไปฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในโอกาสเกิดใหม่ที่คุณมอบให้แน่นอน เฟลิเป้เผยริมฝีปากออกและยิ้มออกมามีสัมผัสแห่งความลึกลับในดวงตาที่สดใสคู่นั้นอยู่ มาเดลีนช่วยเขาถอดเสื้อโค้ทที่เปียกฝนและได้นำอุปกรณ์อาบน้ำชุดใหม่มาให้เขา เขาอาบน้ำเสร็จแล้วสวมเสื้อคลุมอาบน้ำสีขาวเช็ดผมที่เปียกด้วยผ้าขนหนูแห้ง เขาเข้าไปในห้องของมาเดลีน เมื่อเห็นหนูน้อยผู้น่ารักกำลังนอนลันบับอยู่บนเตียงเฟลิเป้ก้มลงช้าๆเพื่อหอมแก้มของลินลี่ด้วยความรัก เฟลิเป้ฉันทำความสะอาดห้องแล้วมาเดลีนเดินเข้ามาในห้องเบา ฮ่าฮ่า เฟลิเป้หันหลังเดินไปหาเธอฉันจะกลับไปที่คฤหาสน์วิทแมนในอีกสองวันเธอไปที่นั่นกับฉัน ได้สิมาเดลีนพยักหน้า พักผ่อนเร็วๆลาราตรีสวัสดิ์เฟลิเป้กล่าวพร้อมกับโน้มศีรษะริมฝีปากบางซีดของเขาแต่ลงระหว่างคิ้วของมาเดลีนแต่สัมผัสได้ไม่นานเขาก็หมุนตัวเดินออกไปที่ประตูอย่างรวดเร็วประตูถูกปิดอย่างสงบเงียบ มาเดลีนยืนนิ่งด้วยความงุนงงเธอรู้สึกค่อนข้างสับสน เธอไม่ใช่คนโง่เฟลิเป้ช่วยเหลือเธอทุกอย่างเพราะเขามีความรู้สึกโรแมนติกให้เธอในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอถูกเมเรดิตกล่าวหาว่าขโมยสร้อยคอเมื่อหกปีก่อนในเวลานั้นเขาได้ให้หลักฐานนั้นกับเธอที่มันเพียงพอที่จะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอได้ เขาคอยช่วยเหลือเธออย่างลับๆตั้งแต่นั้นมา แต่ในช่วงสามปีที่เธออยู่กับเฟลิเป้เธอรู้สึกว่าเขาดูลึกลับเกินไปมันอาจกล่าวได้ว่าเขาไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ทั้งนั้น เขาเป็นลูกผู้ชายและเป็นสุภาพบุรุษที่ดี อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณของมาเดลีนบอกเธอว่าเขามีความลับบางอย่างซุกซ่อนอยู่ มาเดลีนสะบัดหัวเพื่อบังคับตัวเองให้หยุดคิดถึงเรื่องนี้ หลังจากเจเรมี่เดินออกมาเขาเข้าไปนั่งในรถของเขาแม้ว่าไฟในอพาร์ตเมนต์ของมาเดลีนจะดับลงแต่เขาก็ยังไม่ขับรถออกไป เฟลิเป้ วิทแมน ชื่อของเฟลิเป้ถูกเอ่ยออกมาจากริมฝีปากของเขา เมื่อนึกถึงที่เฟลิเป้เคยห่วงใยมาเดลีนทุกย่างก้าวยังไงเขาก็ค่อยๆละสายตาเพ่งเล็งลง ไม่ จู่ๆเขาก็ปฏิเสธบางอย่างและนึกย้อนไปถึงมาเดลีนที่อยู่บนเตียงห้องผ่าตัดที่ไร้สัญญาณชีพ การหายใจของเธอหยุดลงและไม่มีชีพจรหลงเหลืออยู่เลยเธอเป็นคนที่ตายไปแล้วเท่านั้น แต่ถ้าวิล่าควินเป็นแค่วิล่าควินเขาก็จะได้ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปเป็นเพราะการที่วิล่าเองมีความสัมพันธ์เช่นนี้กับเฟลิเป้ ดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะไม่กระตุ้นความสงสัยของเขาขึ้นมาอีก รูปแบบการสื่อสารและท่าทางของวิล่ามันทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าเธออาจเป็นมาเดลีนตั้งแต่นั้นมาหากนึกถึงมัน เจเรมี่มองดูบาดแผลที่ถูกพันไว้เมื่อไม่นานนี้เขาลูบไล้ผ้าก๊อซราวกับว่าเขายังรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เหลืออยู่บนผ้าพันแผลนี้ เขามองลงไปที่แผลนั่นสายตาของเขาดูอ่อนโยนขึ้น มาเดลีนฉันอยากให้เป็นเธอ แม้ว่าเธอจะไม่รักฉันแล้วและเกลียดฉันเข้ากระดูกดำแต่ฉันก็ยอมรับมันได้นะ ตราบเท่าที่คุณยังมีชีวิตอยู่แค่นั้น ตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าเธอจะทำอะไรฉันจะไปด้วยกันกับเธอ วันรุ่งขึ้นมาเดลีนตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารเช้าให้ลินลี่เธอเห็นว่าเฟลิเป้ยังคงพักผ่อนอยู่ในห้องเธอจึงปิดประตูให้เบาที่สุดและขับรถไปส่งลินลี่ไปที่โรงเรียนอนุบาล และเมื่อเธอกำลังจะขับรถกลับหลังจากส่งลินลี่ทของเจเรมี่ได้จอดขวางทางด้านหน้าเธอ คุณวิทแมนเธอมีท่าทางสุขุมมาก เจเรมี่ลงจากรถและเปิดประตูที่นั่งผู้โดยสารให้มาเดลีนคุณน้าสะใภ้ในอนาคตครับคุณจะช่วยอะไรผมได้ไหมช่วยขึ้นมาบนรถก่อนได้ไหม แม้ว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับที่ได้ยินคำในทางนี้จากเจเรมี่แต่เธอยังคงเข้าไปในรถอย่างใจเย็นอยู่ดี รถแล่นไปตามถนนที่พลุกพล่านและหยุดที่สี่แยกถนนการค้าในที่สุด ที่นี่มีร้านอาหารเชฟพ่อครัวที่นี่ทำอาหารอร่อยเจเรมี่พูดในขณะลงรถเพื่อเปิดประตูให้มาเดลีน เขาพาเธอมาที่นี่เพื่อทานอาหารเช้าแค่นั้นงั้นหรอ มาเดลีนรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยกับเรื่องนี้ เธอลงจากรถอย่างลังเลและเมื่อเห็นพนักงานออฟฟิศจำนวนมากกำลังเร่งรีบไปทำงานเธอดูเหมือนจะเห็นร่างที่คุ้นเคยเดินผ่านไปปะปนมาในฝูงชนทั้งหลาย มะแมดดี้ บทที่สองร้อยสิบเก้า ภายในฝูงชนมากมายทันใดนั้นมีเสียงที่คุ้นเคยมาจากทางไหนไม่รู้ดังขึ้น ในจังหวะนั้นเองหัวใจของมาเดลีนได้กระจุกอยู่ในปากและการเต้นของหัวใจเธอระส่ำขึ้นเช่นกันกระนั้นใบหน้าของเธอไม่แม้แสดงปฏิกิริยาใดๆเธอเดินไปหาเจเรมี่นิ่งๆโดยไม่มีแรงสั่นคลอนของอารมณ์ออกมาแม้แต่นิดเดียว คุณวิทแมนนี่คุณจงใจพาฉันมาที่นี่เพื่อทานอาหารเช้าแค่นั้นจริงเหรอเธอยิ้มออกมาแสงแดดยามเช้าหลังจากฝนตกได้ส่องกระทบลงมาบนใบหน้าที่บริสุทธิ์และบอบบาง เธอกำลังส่องแสงอย่างงดงามในเช้าของวันนี้ เจเรมี่ประหนึ่งว่าชำเลืองตาไปในทิศทางที่แน่นอนแล้วพยักหน้านี่คุณป้าสะใภ้ในอนาคตของผมจะไม่ยินยอมนั่งในที่สาธารณะหรือไงกันหรือคุณกังวลว่าลุงเฟอร์เป้จะหึง ทำไมเฟลิเป้จะต้องมาหึงเพราะเรื่องแบบนี้มาเดลีนยิ้มอย่างใจเย็นแต่การเต้นของหัวใจของเธอเป็นไปอย่างไม่คงที่ เธอยังได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเรียกแมดดี้ซ้ำๆหลายครั้ง เสียงนั้นมาพร้อมด้วยฝีเท้าที่รวดเร็วดูเหมือนจะใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่ทำมีเพียงแค่เดินตามรอยเท้าของเจเรมี่ไปที่ร้านอาหารเช้าอย่างใจเย็น แมดดี้ ในที่สุดเมื่อมาเดลีนกำลังจะก้าวเข้าไปในร้านอาหารคนตรงหน้าได้คว้ามือเธอมาจับไว้แน่น แมดดี้แมดดี้เป็นเธอจริงๆด้วย เอวาจับมือมาเดลีนไว้แน่นด้วยความตื่นเต้นและตื้นตันน้ำตาของเธอไหลออกมาเหมือนเขื่อนแตกริไหลมาจากดวงตาของเธอโดยไม่มีการยับยั้งในขณะที่ไหลเปื้อนเครื่องสำอางที่บางเบาของเธอในเวลาต่อไปไม่นาน แมดดี้มาเดลีนเลิกคิ้วด้วยความสับสนเป็นไปได้ไหมว่าคุณเป็นเพื่อนเก่าของมาเดลีนครอฟอร์ดและคุณคงคิดว่าฉันเป็นเธอใช่ไหม คำตอบของมาเดลีนทำให้เอวาที่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาสั่นไหวจากความตกใจเมื่อได้ยิน เธอพูดอะไรคิดว่าเธอเป็นมาเดลีนแมดดี้เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นทำไมเธอถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ เอวามีคำถามมากมายแต่ที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับความประหลาดใจที่ได้เห็นมาเดลีนในขณะนี้ เธอเอามือไปจับแขนจับรอบๆตัวของมาเดลีนอย่างตื่นเต้นเธอรู้สึกได้ถึงเลือดเนื้อและเลือดจริงๆของเพื่อนสาวเสียงของเอวาสั่นแมดดี้นี่เธอจริงๆด้วยดีเหลือเกินที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจับมือของมาเดลีนด้วยความตื่นเต้นและจ้องมองเจเรมี่อย่างดุดันแมดดี้ทำไมเธอถึงยังอยู่กับคนแบบนี้เขาและเมเรดิตเกือบจะฆ่าเธอในตอนนั้นนะนี่เธอจะยังให้อภัยเขาอีกเหรอมากับฉันอย่าอยู่ร่วมกับคนแบบนั้นอีกต่อไปเลย เอวาเขม่งตาใส่เจเรมี่ด้วยความโกรธและดึงมาเดลีนออกห่างเพื่อออกไป แต่ทว่ามาเดลีนไม่เพียงแต่ไม่ก้าวไปข้างหน้าแต่เธอยังดึงมือออกอย่างแรง คุณผู้หญิงคุณจำคนผิดฉันไม่ใช่มาเดลีนครอฟอร์ด เธอยื่นนามบัตรของเธอให้เอวาอย่างใจเย็นขณะที่เธอพูด และนี่คือนามบัตรของฉัน เอวาจ้องไปยังนามบัตรที่มาเดลีนส่งมาให้อย่างว่างเปล่าคำว่าวิลล่าควินดูแปลกผิดปกติ แมดดี้นี่เธอกำลังพูดอะไรออกมาเธอจะไม่ใช่แมดดี้เพื่อนรักฉันได้ไงกันเอวายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาและมองไปที่ใบหน้าของมาเดลีนอย่างรอบคอบคิ้วที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้เหมือนกับแมดดี้ทุกประการและแม้แต่ลักยิ้มที่ปรากฏขึ้นเมื่อเธอยิ้มออกมาเพียงเล็กน้อยมันช่างเหมือนกันทุกประการจริงๆมันจะไม่ใช่เธอได้ไงกัน แมดดี้เธอกำลังถูกคนสารเลวคนนี้คุกคามหรือเปล่าหรือเธอสูญเสียความทรงจำฉันคือเอวาไงนี่เธอจำฉันไม่ได้อีกต่อไปงั้นหรอ ดวงตาเปียกชุ่มของเอวามองมาที่เธออย่างมีความหวัง มาเดลีนโค้งริมฝีปากของเธออย่างสงบและสบเข้ากับดวงตาของเอวาด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่รู้จักคุณจริงๆต้องขอโทษด้วยฉันไม่ได้สูญเสียความทรงจำอะไรทั้งนั้นได้โปรดหยุดว่าคุณวิทแมนเป็นคนแบบนั้นเละและอย่าเรียกฉันว่าแมดดี้อีกเถอะนะฉันไม่อยากถูกจำได้ในฐานะคนตายอีกต่อไปแล้วล่ะ เอวามองมาเดลีนที่พูดคำเหล่านี้ออกมาอย่างไม่เชื่อหูตัวเองความตื่นเต้นและความกระตือรือร้นในใจของเธอค่อยๆดับลงด้วยความจ้องมองอย่างไม่แยแสของมาเดลีน แมดดี้อะไรกัน เธอกำลังพูดบ้าอะไรอยู่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ฉันคือเอวาเพื่อนรักเธอไงเอวา เธอเข้าสู่อาการเครียดอย่างหนักเธอยังคงพยายามหาคำตอบจากอะไรบางอย่างจากสายตาของมาเดลีนที่พอจะเข้ากับเธอได้ แต่มันไม่มีอะไรเลยในดวงตาคู่นั้น มาเดลีนปฏิบัติกับเอวาด้วยความเย็นชาคุณวิทแมนจู่ๆฉันรู้สึกไม่อยากจะกินแล้วล่ะโปรดพาฉันกลับบ้าน ได้เจเรมี่เห็นด้วยทันที แมดดี้แมดดี้เมื่อเห็นว่ามาเดลีนกำลังจะจากไปเอวาตกอยู่ในห้วงความไม่พอใจแต่ความไม่พอใจนั้นถูกถมใส่ที่เจเรมี่เจเรมี่นายมันสารเลว นายต้องทำอะไรกับแมดดี้แน่นอนไม่งั้นเธอจะไม่กลายเป็นแบบนี้ไปได้ บทที่สองร้อยยี่สิบ เจเรมี่ยิ้มเยาะแล้วหัวเราะออกมาเบาๆด้วยเสียงต่ำดวงตาเรียวแวววาวของเขามองไปที่หลังอันสง่างามของมาเดลีนนี่เธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมาเดลีนจริงๆงั้นเหรอ ไร้สาระแน่นอนเธอคือแมดดี้เอวาตอบยืนยันโดยไม่ต้องสงสัยเจเรมี่ฉันจะบอกกับนายว่าอย่าคิดที่จะทำร้ายแมดดี้ต่อไปถ้าแมดดี้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งล่ะก็ฉันจะสู้กับนายด้วยชีวิตของฉันในครั้งนี้ หลังได้ยินคำเตือนขู่ของเอวาริมฝีปากของเจเรมี่แสดงอย่างเยาะเย้ยตัวเอง เพื่อนคนหนึ่งที่จะต่อสู้ด้วยชีวิตเพื่อเธอ ถ้างั้นแล้วสามีคนนี้ล่ะ เจเรมี่ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับจากนั้นเขาเข้าไปในรถและสตาร์ทเครื่องยนต์ มาเดลีนนั่งอยู่ในรถเธอเหลือบไปเห็นร่างอันหดหู่ใจของเอวานอกกระจกรถเอวาค่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆภายในกระจกมองหลังหัวใจของเธอเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ฉันขอโทษนะเอวา ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะทำเป็นว่ารู้จักเธอ ฉันจะขอโทษเธออย่างนอบน้อมหลังจากที่ฉันแก้แค้นสำเร็จเสร็จแล้ว มาเดลีนเรียกความสนใจของเธอกลับมาอีกครั้งเมื่อรถขับผ่านสี่แยกไปเธอร้องขอให้หยุดรถ เจเรมี่มองไปที่เธอด้วยความงงแต่เขาดันเห็นใบหน้าที่เคร่งขรึมของมาเดลีน จังหวะที่เขาหยุดรถมาเดลีนเปิดประตูรถและรีบลงไป ท่าทางของเจเรมี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยเขารีบลงจากรถเพื่อวิ่งไล่ตามเธอและเขาคว้าข้อมือเรียวของเธอไว้คุณจะไปไหน หลังจากที่หยุดเธอไว้ได้มีการมองอย่างเบื่อหน่ายจากใบที่สง่างามของเธอตอนนี้ฉันจงใจช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของคุณกับผู้คนรอบตัวคุณมากมายหลายครั้งมากคุณวิทแมนแต่ฉันเบื่อมากที่คุณพยายามทดสอบว่าฉันเป็นมาเดลีนครอฟอร์ดครั้งแล้วครั้งเล่า เธอขมวดคิ้วและดูไม่มีความสุขบนใบหน้าฉันแทบไม่ต้องเดาเลยฉันรู้ว่าคุณไม่อยากพาฉันไปทานอาหารเช้าเลยสักนิดคุณรู้มาว่าเพื่อนของมาเดลีนจะมาปรากฏตัวที่นั่นในเวลานั้น ดังนั้นคุณจึงพาฉันไปที่นั่นด้วยความตั้งใจไม่ใช่หรือไงกัน ใช่เจเรมี่ยอมรับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจ้องมาเดลีนลึกลงไปเธอดูเหมือนอดีตภรรยาของฉันมากซึ่งเหมือนทุกอย่างแต่เธอเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนภรรยาเก่าของฉันและยังเกี่ยวข้องเป็นคู่หมั้นของเฟลิเป้มันยากสำหรับฉันนะที่จะไม่สงสัยในตัวเธอ มาเดลีนหัวเราะเบาๆหลังจากรับฟังโลกนี้กว้างใหญ่มันเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์มากมายคุณวิทแมนคุณไม่ได้กระทำการนอกใจคู่สมสมรสของตัวเองแถมยังสมคบคิดกับภรรยาลับของคุณเพื่อผลักไสภรรยาคนแรกของคุณไปสู่ความตายไม่ใช่หรือไงในกรณีนี้มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกหรือไง สายตาของของเจเรมี่ค่อยๆดิ่งลง ใบหน้านี้ไม่ได้เพียงคล้ายกันแต่มันเหมือนกันทุกประการ กระนั้นคำพูดและการกระทำของเธอกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เธอเคยเป็นมาก่อนนี้ เธอรอบคอบได้ค่าและขี้ขลาดมาโดยตลอดเธอไม่เคยพูดเก่งขนาดนี้และสายตาของเธอก็เคยสดใสไม่เหมือนคบเพลิงในตอนนี้ จะปล่อยฉันได้หรือยังมาเดลีนมองไปยังข้อมือที่ถูกเจเรมี่จับไว้แน่น เธอไม่เคยคิดเลยว่าไม่เพียงแต่เจเรมี่จะไม่ปล่อยเธอไปเท่านั้นแต่เขากลับจับข้อมือของเธอแน่นขึ้นพร้อมกับที่เขาจับเธอดึงเข้ามาไว้ในอ้อมกอดตัวเอง เธอตกอยู่ในอ้อมแขนของเขาโดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆกลิ่นคุ้นเคยที่อบอวลอยู่รอบตัวเธอในทันทีและนั่นคือกลิ่นของเจเรมี่ มาเดลีนดูสติแตกคุณจะทำอะไร เจเรมี่เพียงแค่เม้มริมฝีปากในสายตาของเธอแล้ววิล่าฉันเป็นคนสารเลวสินะ เขาดึงมุมปากบางเซ็กซี่ของเขาเผยขึ้นยิ้มอย่างชั่วร้ายเนื่องจากเธอได้เห็นนิสัยชั่วช้าของฉันแล้ววีล่าฉันก็ควรระวังตัวให้ดีนะเพราะฉันชอบความท้าทายในความสัมพันธ์ที่ละเมอสามัญสำนึกคุณน้าสะใภ้ในอนาคต เมื่อเผชิญหน้ากับการยั่วยุที่รุนแรงของเจเรมี่มาเดลีนผลักเขาออกอย่างโกรธเกรี้ยวเธอหันหลังกลับเพื่อจะเดินข้ามถนนไปเธอพยายามหลีกหนีจากเจเรมี่ให้ได้เร็วที่สุด เธอก้าวไปเพียงไม่กี่ก้าวแต่แล้วจู่ๆเธอได้ยินเสียงบีบแตรทีๆดังไปทั่วอย่างรวดเร็ว มาเดลีนหยุดกระทันหันและมองไปยังด้านข้าง เธอเห็นรถคันหนึ่งพุ่งเข้าหาเธอและมันกำลังจะชนเธอในวินาทีถัดไป เจเรมี่ที่เห็นฉากนี้ถึงกับใจหายวูบ มาเดลีน จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ